ผู้พ่อผู้แม่เสียใจ ที่ลูกของเจ้าของบ่เป็นดังที่หวัง ลูกเลือกเดินทางอีกเส้นทางหนึ่งที่พ่อแม่บ่ให้เดิน ลูกของเฮานี่โยม เฮาเลี้ยงมันมาตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ เฮาพยายาม สอนมัน เอาความคิดของเฮาไปกรอกใส่ใจมัน เพราะว่าเฮาอยากให้มันได้รับได้ดี แต่ว่ามันสิมีประโยชน์อิหยัง เมื่อเฮาสอนมันไปแล้ว มันก็เลือกเดินทางของมันอีกเส้นทางหนึ่ง ลูกผู้บางคน แทบสิบ่ได้สอน แต่ว่ามันก็จดจำสิ่งที่เฮาบอก หรือว่าเฮาพาเฮ็ดได้ดีแล้วมันก็เลือกสิเดินทางไปนำเฮา พ่อกับแม่ก็ได้เป็นแค่เงาของลูกเท่านั้นล่ะโยม เฮาสิไปบงการชีวิตของมันนี่บ่ได้เด้ เพราะว่าชีวิตของลูกกับชีวิตของเฮามันคนละส่วนกันแล้ว เฮาก็ได้เป็นแค่เงา ที่คอยอยู่เบื้องหลังของลูก คอยพยุงลูกเมื่อลูกล้ม คอยให้กำลังใจ เมื่อลูกสำเร็จ ความฮักที่แท้จริงที่พ่อกับแม่ควรมีให้แก่ลูกก็คือ ปล่อยให้เขาเดินเส้นทางของเขาเอง ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตของเขาเอง ให้เขาได้ประสบเจอปัญหาเอง แก้ไขเอง แล้วเขาก็สิเป็นคนที่เข้มแข็งโยม